เบาหน้าเนาะมาแล้ว <laughs> ไปไปบ้านไปทางน้ำกันกับเฮาก็ได้ปะมาตามหาน้องหน้าเนาะจักบ่าวจักน้องจักปี้ก็อายุหา
จักอายุเท่าใด คงผู้อยู่นำก็บ่ได้ฮู้อายุแล้วคำแน่ว่าเนาะเก็บเอาว่าซั่นซะอีต้นบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วก็
อืม อืม อันนี้ก็เฮากับมาย้อนว่าฮู้จักกันกับแม่บันเนาะมาหลายปีเลยบ่นว่าเอ้ยบ่แม่นว่าสร้างกระแสแล้วมาตัวบ่แม่นเนาะทุกคนมันก็เรื่องจริงที่ว่าน้องเขาบ่มีพ่อแม่เป็นกำพร้าเนาะแม่บันเนาะ
เก็บมา มาขอความสวย แม่นแม่นแท้บ่ติมาเบิ่งก็โตจริง
แม่น เฮาก็ต้องว่าเฮาต้องมีเฮาต้องมีหลักฐานและก็เชื่อถือได้ว่าเออเป็นบ่มีแท้ทุกข์ยากแท้เฮาก็อยากให้คนผู้ใหญ่ใจดีมาซอยเนาะ
นั่นแหละ แม่น
ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เพิ่นบ่มีเฮือนอยู่
ซอยแน่ฝากในฝากผู้ใหญ่ใจดีหั่นแหละเบิ่งเขาให้วิทย์ให้มุ่งพังซะมีบ่อนอยู่บ่อนเซาซะเนาะเฮาก็อีต้นสงสาร
อืม เนาะ แม่นอีตน คือแม่บ้านเพิ่นก็ลูกหลายคนได้ทุกคน
อ้าวเฮาก็ซอยได้แต่กินซื่อๆได้ประจำวันบาดเจ็บเป็นมาเด้อ้อยก็เบิดเท่านี้ตัดอ้อยแล้วนี่เพิ่นก็สิไปหารับจ้างได้บัดนี้แต่แต่กี้ว่าขอรถจักรอีห้างก็บ่ได้พอได้ไปเฮ็ดงาน
แม่น อืม โดย <laughs> เดี๋ยวเจ้าหน้าก็ได้สิมีผู้ใหญ่ใจดีมาดอก
เพิ่นเลยว่าโอ้ยเฮาสิไปเฮาสิไปจังไดเด้บัดนี้ป้าเอ้ยว่าอ้อยป้าก็เบิดแล้วสิไปหารับจ้างพุ่นละย่างไปพุ่นแล้วว่าดงอื้อพุ่นแล้วว่า
อืม อืมอืม
จักกิโลห่วยมันก็หลายหั้นแหละ
เนาะ
สี่ห้าสิบกิโลพุ่นแล้วมาบ่ได้ก็นอนไปนอนดงนอนป่าก็นอนว่าขออยู่ขอกินก็อยู่แหล้วเฮ็ดได้สาหวัฒนาบ่มีแหล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น อืม อืม เนาะ
รถจักรก็ขอเพิ่นแล้วมันก็บ่ได้
โดย
อันบัดนี้คนเฮาพอแต่ว่าร้านเฮาเก็บมาเลี้ยงเนาะเฮาสงสารเขาแหละเฮาก็ส่งหาว่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางใดน่ะก็ให้ซอยเขาแหน่
อืม อืมแม่นแม่นความแม่บัน
เฮาก็ อันอุ้มสู้ได้แต่สำนี้แล้วพอได้อยู่ได้กินอยู่หากบ่มีเงินมีคำให้มันใช้
โดย
แต่ข้าวน้ำกำลังมื้อก็เนาะบัดเวลามันไปเฮ็ดบ่อนใหม่เนาะมันว่าสิกินอยู่เฮือนป้าหลายมันก็เกรงใจเฮาไปเฮ็ดหาเงินเองหั้นนะแล้วก็ว่าข้าวเฮาก็อย่าขอก็ขอเอาเองเป็นเว้าไปแล้ว
อื มอืม แต่แต่กะน้องเราก็เป็นคนดุขยันหมั่นเพียรเนาะแม่เนาะ
แม่นมันเฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง
โอ้เนาะ
บัดนี้แหละเพิ่นมีคนหนึ่งเซเข้ามาว่าอยากเอาไปอยู่เดือนละเจ็ดพัน
อืม
แล้วเขาก็ว่าเออไปอยู่ก็ได้ให้เฮาขอได้เฮือนได้ซ่านแล้วก่อนมันเว้าซะนะ
โดย
ถ้าว่าบ่เป็นอะไรเฮากลับมาพอเฮาได้อยู่มันก็เว้าสิแหละมีเฮือนมีดินอยู่แล้วเฮาก็จังสิตั้งต้นตั้งโตไปหาอยู่บ่อนมันได้ก่อนแม่หั้นนะมันเว้าแบบนี้แหละ
อืมแม่นความ อืม อืม
อยู่นำป้าน่ะใครเด้อ
พ่อแม่ตายปะแต่สิบสองปีเนาะพี่น้องกับไปแต่อีต้นเพิ่นอยู่กำพร้าแล้วก็อยู่น้ำเพิ่นนี่เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้องก็ดุขยันคนขยันบางเทื่อก็อยากให้มีคนอยากมีคนอีต้นสงสารน้องเนาะซื้อแล้วน้องมากก็ดีแหละทุกคนเพราะว่าก็เบิ่งแล้วจะได้พาไปเบิ่งหน้าตาน้องเป็นจังไดเนาะเขาซอกกึมก็บ่เคยเห็นฮักอามามาตามคลิปเบาลาวพาเพลินเพิ่นมาถ่ายเทื่อหนึ่งแล้วก็เบาลาวสตูดิโอเราก็บอกแนะนำให้มาหาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
ไปสิบสองปีพ่อป้า ซอยกันแนะนำซอยกันแหน่พอให้มันมื่นหูมื่นตาได้แหน่มีบ่อนพึ่งพาอาศัยเฮาก็จักเมื่อเฒ่าเมื่อใดก็ไปบ่ได้แล้วก็แล้วแล้วข้อยก็บ่มีผู้หากิน
โดย โดย โดยโดยแม่นแม่นแม่น
อย่าว่าหลายผู้ป้าก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่
<laughs> บ่เป็นหยังป้าเดี๋ยวก็ป้าก็รวยป้าใส่เรือน้องนะ
เออสาธุเออ
แม่นโอ้ยเฮาก็เคยเห็นกันอยู่นะตะกี้ก็แฮงเต็กกูนี่ก็ยังดีขึ้นแล้วย้อนแม่บ้านเราเป็นคนมาอีตนสงสารคนได้ทุกคนเลยเคยเห็นกันแต่สะกึมน้อยๆพุ่นเนาะแม่บ้านเนาะ
ให้มีผู้ซอยอืม แม่น เออยังน้อยๆพุ่นเลยเนาะอยู่นำกันอยู่บ้าน
แม่น ตั้งแต่บ่ทันได้ลูกได้ผัวจนเฮาก็เฒ่ากว่าเราอีกแล้วยังงามคือเก่าอยู่
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวแต่ ในบ้านก็ติดหน้าติดตาอยู่
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราสิพาไปหาไปหาน้องนาเนาะ
อ่าไป
อันนี้จะเป็นอ่าเทียงเนาะทุกคนเทียงที่ว่าเป็นเฝ้าสวนให้แม่บันเนาะที่เพิ่นอาศัยอยู่นำแม่บัน ก็กึ่มสิพามาเบิ่งเทียงเทียงหม่องเพิ่นนอนเนาะ อยู่ป่าอ้อยแล้วก็ของแม่บันที่ว่าดูแลเพิ่นเพิ่นก็นอนอยู่นี่อาศัยอยู่นี่แม่บันเราอะ หั่นเด้บ่อนอยู่บ่อนนอนกะอยู่นี่แหละ ทุกคนเอ้ย เป็นแต่อีต้นอยู่ได้คนเป็นผู้บ่าวเนาะรู้จักทำมาหากินขยัน แต่ว่าขาดโอกาสเนาะทุกคนเนาะ
เรื่องจริงอีหลีกับสงสารเขาอยู่เขาบ่มีพ่อแม่อีหลีใด
อืมในเพิ่นตัดอ้อยไงพี่น้อง ตัดอ้อยรับจ้างพอได้เงินซื้อกินเนาะทุกคนเนาะอาศัยอยู่นำเพิ่น
ยังว่ามีบ่นอนน้ำกินน้ำได้เนี่ยค่ะ
อ่าอยู่ของเพิ่นก็จักสิอยู่ได้ส่ำใดเนาะทุกคนเนาะถ้าบ่มี สุคือเพิ่นเว้าแล้วเฮือนสิตายใส่ก็บ่มีก็เป็นแต่อีต้นอยู่เด้ อะพามาเบิ่ง
สบายดีเถอะ
โดยสบายด
สบายดีเบิดทุกคนสบาย
ี
ทุกคน
ดี
โดยสบายดีเนาะ
โดยเซากึ่มกะได้มาเดินทางมาเนาะมาหาแม่บันแล้วก็ตามหาน้องนาจนเจอโตเพิ่น
โดย
และมื้อนี้เราก็สิมา ถามข่าวเพิ่นเนาะ เพราะว่าแม่นเพิ่นเพิ่นเป็นจังไดมาจังไดเพราะว่า เนาะลูกของแม่บันน่ะนางล้วนเป็นหมู่กับเซากึ่มเนาะแล้วเพิ่นก็บอกว่าไปถ่ายเอาแน่น้องเพิ่นน่ะไปแต่อีต้นได้กำพร้าพ่อแม่พ่อแม่บ่มีแหละมาอาศัยเฮือนแม่บันอยู่ พอได้อ่าอาศัยเนาะแล้วก็พอได้เฮ็ดเวียกนะเพิ่นสินะ เขาก็เลยมาตามที่เพิ่นบอกเนาะ แล้วก็เห็นมีบ่าวลาวพาเพิ่นเนาะก็มาถ่ายเอาคลิปเพิ่นลงในแม่บันอ่ะ
โดย
โอ้ อันนั้นน้องน้องหน้านี่เป็นคนบ้านไหนแม่บัน
ก็อยู่บ้านนี่เลย
คนบ้าน บ้านโนนสันนี่แหละ
อ๋อ
โดย
แต่ว่าคือแม่เนาะแม่มาอยู่บ้านโนนสันน่ะสองพันสิบเอ็ด
โดย
มาอยู่แล้วแล้วก็ยังน้อยอยู่แหละมันก็อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นไปนะพอได้อยู่ได้กิน
อืม โดย
บ้านนี้แหละเพิ่นละว่าในบ้านเฮาบ่มีบ่อนอยู่เฮาขออยู่น้ำแน่ป้านะตัวเองก็โอ้ยคันว่าคนใหญ่สำนี่แหละเนาะเฮาก็หับเอาเลยหิมามาอยู่น้ำป้าบ่มีเงินดำเงินเดือนเด้อ
โดย อืม
ไอ้ถือว่าเป็นลูกบุญธรรมเอาซะมีหยังก็กินน้ำ
ไปที่พักที่เซาเนาะ
อืมโดย
กันอยู่น้ำกันเนาะ
โดย
บัดแล้วเห็นเขาเจ้าลงเพจลงไลน์แบบนี้ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีซอยเหลืออะไรก็เลยจะฝากนะ
โดย โดย
ฝากให้ซอยเหลือเพิ่นแน่ให้เพิ่นได้คือบ้านคือเมืองบ่มีบ่อนอยู่ก็ได้ดินต้นหนึ่งก็เพื่อนหลังหนึ่งก็เอาอะนะแบบว่าเขาเขาเป็นรักเป็นทานแหละเออมีผู้อยากเอาไปอยู่น้ำอยู่ไสก็ได้บัดนี้ขอก็ย่อมอันนี้มันบ่มีแหละก็เลยอยากซอยร้านพอเองก็บ่มีเอามาอยู่น้ำคันสิให้ลูกให้หลานก็พอได้แต่ให้เขากิน คือปลูกอ้อยปลูกมันเขาก็มีแต่เป็นหนีเป็นซีนเนาะ
โดย
ก็พอได้แต่กินน้ำนี่แหล้วว่าสิปลูกเฮือนปลูกบ้านให้เฮาก็บ่มีบาดเจ็บเป็นให้มาเฮาก็ได้เป็นแบบว่าผู้เบิ่งผู้แยงเขาคือเก่านะ
อืม
ในจังหวัดห้องขอทางผู้ใหญ่ใจดีนั่นแหล้วให้เบิ่งแน่เมตตาปราณีเขาแน่อีตนศาสตร์เขา
โดยโดย
คือผู้ป้าบ้านนี่ก็เฒ่าแล้วจากมือใดเนาะเฮากับบ่มีเหือมีแหงหาแหละ
โดยแม่นป้าบานก็เฒ่าแล้ว
ก็คือสงสารเขาอีหลีเขาบ่มีพ่อแม่เนาะแหละเขาอาศัยเฮานี่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ผากผู้เว้านำเฒ่าแก่เพิ่นนี่แหละให้เพิ่นเมตตา
แม่น อาศัยป้าบานเป็นพ่อเป็นแม่แทน
แม่น
อันเพิ่นอายุจักปีแล้วก็ลืม
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปี
อายุยี่สิบสามปีเนาะ
โดย
อันอันเพิ่นกำพร้าพ่อแม่แต่จักปีแม่นบัน
สิบสองปี
ตั้งแต่อายุสิบสองปี
สิบสองปี
โดย
อยู่เป็นน้ำบ้านน้ำเมืองซื่อๆแหล้ว
โดยเพิ่นกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่อายุสิบสองปีเนาะ
พ่อแม่ตายปาเบิดบ่
โดย
ตายปลาเบิดจังหวะแม่เพิ่นมาอยู่สองพันสิบเอ็ดในบ้านนี้มาอยู่สองพันสิบเอ็ด
อืม
แต่มันก็ใหญ่แล้วเนาะ
คือว่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็อายุยี่สิบสามปีก็ยังบ่ได้เฒ่าแต่อ่าหน้าตาก็แบบว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกหนักเนาะทุกคน
เพิ่น คนทุกเวียกเนาะ
เออแม่นเลย
คนคนตากแดดตากลมเฮ็ดเวียกหนักเพิ่นก็สิแบบคือจังคนมีอายุนะแต่ก็เพิ่นก็ยี่สิบสามปีนะก็เห็นเห็นอยู่ในคลิป
แม่น คนเฮ็ดเวียกหนัก
แม่นสาวล้วนแบบไปถ่ายเอาแน่กึมไปเห็นสาวกึมไปซ่องเนาะก็ยังบ่ได้ซ่องใหญ่ดอกเลยโอเคเดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์ไปถามไถ่เบิ่งเพิ่นเพื่อว่า มีผู้ใหญ่ใจดีทางใดอยากช่วยเหลือเนาะก็ติดต่อผ่านมาเฮาได้คือว่ามีช่วงหนึ่งมีคนมาช่วยเหลือแล้วบ่แม่คัน แล้วเงินบ่พอเท่าใดก็ได้ยินว่า
มี เดี๋ยวว่าคือว่ายังสองหมื่นห้าบ่
สองสองหมื่นห้า
ยังสองหมื่นห้า
โดย
อันนั้นสิเอาดินสิเพิ่นสิซื้อดินให้ บัดนี้ล่ะไปหาถามซื้อดินอยู่ไสก็ยังบ่ได้
อืม
แต่ทางข้างนี่เขาอันหาหมื่นเขาก็บ่ขายเลยแม่บ้านละแบ่งให้ก็เอาแต่สี่หมื่นน้ำมันนะไม่ว่าซอยเหลือคือกันว่าซั่นซะเฮาก็ยังแบ่งปันให้
โดย อ๋อ แบ่งปันให้ผู้ดีปลูกเรือนบ่หรือจั่งใด
เออแม่นแหละพอดีปลูกเฮือนหั่นแหละ
แต่ว่าซื้อแล้วเนาะดิน
ยังบ่ได้ซื้อแต่เงินยังบ่พออยู่
ยัง ยังเงินยังขาดอยู่เท่าใดตอนนี้
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
แม่
ยังขาดอีกสอง
โดย
ก็แสดงว่าได้แล้วอยู่ประมาณเท่าใด
หมื่นห้า
เออ
ตอนนี้มีแล้วเท่าใด
สี่สี่หมื่นยังเหลือเท่าไดสะได้ฮักก็ได้เท่าไดสะ
สองหมื่นห้า
ก็คือว่าเบา
สองหมื่น
เออฮักก็ได้หมื่นห้าเออแม่นแหละ
ล่าว่าว่าหมื่นห้า
เออหมื่นห้า
ได้หมื่นห้าเนาะ
เออฮักก็ได้หมื่นห้า
อ๋อตอนนี้น้องเขามีฮักก็ได้หมื่นห้าเนาะทุกคนแหละดินนี่แม่บ้านเพิ่นปันให้อยู่
เออเก็บไว้ เออ
ปกติมันก็สองห้าหมื่นเนาะเพิ่นเพิ่นลดให้สี่หมื่น
ห้าหมื่นก็ยังบ่มีผู้ขายห้าหมื่นยังบ่มีผู้ขายก็เลยว่าดินก็บ่หลายดอกสามไร่นั่นก็เลยแบ่งให้หลานน่ะนะ
โดยโดย
แต่เป็นลูกบุญธรรมของเฮาแหละเออซอยกันมาซะจ้ะ บ่ได้มีก็แบ่งให้ลูกขอยังหลายขอยังตัดสินใจให้หั้นนะ
โดยโดย
แต่ก็ห้องขอผู้อันเพิ่นเจ้าผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละเนาะให้ซอยเขาแน่ให้เขาได้วิต ทุกข์วิตยากไปซะนะพอได้
พอได้มีบอนส้นเนาะแม่บ้านเนาะอืม
แม่นพอได้มีบ่อนส้นบ่อนเศร้านั่นแหละอีต้นซาดข้อยก็ได้เนาะลูกข้อยก็ บัดเขาลูกเอาเมียไปเบิดได้บัดนี้มันสิอยู่นำไผบัดนี้บ่เห็นเฮาเด้หั้นนะมาขืดไปแท้ก็บ่แม่น
<laughs> แม่น บัด
แม่นเนาะถ้าบ่
ลูกเฮาดอก
เอื้อยน้องลูกหลานเอื้อยน้องเพิ่นเด้อยู่ไส
มีแบบว่าที่แล้วเพิ่นสิอยู่จั่งใดเนาะไปโรงเรียนซาน
ก็ไปคนละทางเลย
ไปคนละทางเลยน้องนะมีสามคนก็บ่ได้มีบ่อนอยู่คือกันผู้ไปอยู่สวนยางสวนอ้อยพุ่นเด้
โดย
อืมไปคนละทาง
เออไปคนละทาง
ไปคนละทิศคนละทางเนาะ
แต่ผู้นี้นะใครแน่ว่ามาตกอยู่น้ำป่านี่ก็พอบ่ขาดบ่เกินพอได้แต่กิน
โดย
อาศัยอยู่นำคนเนาะว่าซั่นซะ
อืมอาศัยอยู่น้ำคนอันอาหารเข้าไปรับจ้างอยู่สวนยางอย่างนี้นะคันว่าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินอีหลีเอออันนี้บ่ได้เฮ็ดก็ได้กินหากเฮาคือเห็นว่าเจ็บเป็นหั้นนะปีน่ะเจ็บเป็นกะ คอนอยู่แล้วตัวเองค่ะ
อืมเจ้าเบิ่งเพิ่นเนาะ
บ่ได้มีผู้เบิ่งอืมเบิ่งก็บ่ได้มีไผช่วยเหลือเนาะค่ะก็มามีปีนี้แล้วว่ามีคนช่วยเหลือคันว่าคือตอนนั้นน่ะบ่
ไป ไปออกในช่องของบ่าวลาวพาเพลินเนาะ
แม่น
โดย
แล้วก็มีช่วงหนึ่งเห็นบ่าวลาวสตูดิโอกับมาถ่ายเนาะทุกคน
แม่น
แล้วก็
บ่าวลาวก็มาถ่ายแล้ว
แม่นอ่า ซอกกึมอ่าน้องหน้าก็ฝากฝากผู้ใหญ่ใจดีเนาะถ้าเกิดว่ามีไผอยากช่วยเหลือเพิ่นอ่ะลองเว้าโลด
โดยก็น้องนากาฝากทางผู้ใหญ่ใจดีเด้ออีดูตนสงสารน้องนากาช่วยเหลือน้องนาเด้อผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย
เป็นกำพร้ากำพร้อยเนาะทุกคนเนาะ
โดย
แม่นเพิ่นเป็นกำพร้า
โดย
กับผ่านี่เรื่องจริงอีหลีเนาะบ่แม่นว่าสิมาตัวมาหลอกดอกเขาเพิ่นเรื่องจริงเขา
แม่น
อืม
เกิดมาเลยชีวิตเขาเป็นแบบนี้อีหลี
อืม
เพิ่นทางใกล้ทางใกล้ได้ยินก็ให้เมตตาปราณีแน่
อืม ก็เป็นตาอีต้นเพิ่นเนาะฟังชีวิตเพิ่นก็เฮาก็
นี่แหละ อืมนะห้อง นั่นแหละลำบากมาได้
อืม
แม่น
ผู้ได้บ่ถึงเนาะแต่เฮามีพ่อมีแม่เฮาก็ยังขาดความอบอุ่นอันนี้หันแฮงแต่น้อยๆพู้
แม่นเราก็ยังลำบากเนาะ เพิ่นเกิดมาบ่มีหยังเลยก็
อืมอยู่เฮือนก็คือเขาเว้าแหละแอมพากระตาดแต่กี้นะตั้งแต่บ่ได้อยู่น้ำข่อยนะคำมาแล้วก็พากันดังฟืนดังไฟเอาเอาไปมาหมอสิหนึ่งข้าวจนบ่มี
เข้าใจเพิ่น
ตัดตัดอ้อยกับเจ้านี่จ้างเพิ่นมือเท่าใดแม่แม่ปัน
แต่บ้านให้ แบบว่าบ่ได้จ้างเป็นมื้อคือว่าอยู่เป็นลูกเฮาว่าซั่นซะเฮาก็ให้กินเฮ็ดซอยแม่พอได้กินอืมมื้อบ่ได้เฮ็ดก็ได้กินน่ะนะแบบว่าเป็นคนเฮือนเดียวกันแล้วก็บัดนี้เขาสิบ่มีหยังนะถ้าว่าบ่ได้แบบเฒ่าแก่เพิ่นบ่มาซอยนั่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบ่มาซอยก็ถือว่าเขาบ่มีหยังเขาก็เฮ็ด
เฮ็ดช่วยแม่เนาะ พอมีอยู่มีกิน โดย เป็นครอบครัวเดียวกัน โดย
กินไปวันๆ
เฮ็ดพอได้กินข้าวเนาะ
เออแม่ก็ซอยได้แต่ส่ำนี้หั้นนะ
ได้บ่อนอยู่บ่อนเซา โดย
เลี้ยงถ่าว่าซั่นซะ
โดย
เลี้ยงถ่าอันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะเพิ่นลางเทื่อเพิ่นมาฝากเบิดสู่ซ่องนี่แล้ว
โดยก็ฝากนำมาทุกคนเนาะ ผู้ใดอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะเฮาก็จะเป็นสะพานบุญติดต่อให้เนาะทุกคนเนาะ
โดย
อืม
เฮาก็ฮอดคลิปนี้เฮาก็สิได้จบกันก่อนเนาะแม่บ้านเนาะแล้วก็สิได้
แม่น ผู้ใดที่ว่าอยากช่วยเหลือเพิ่น
แม่นอืม
ลาจากถ้า
ก็ติดต่อมาเนาะทางซุมเราสิ
เฮาอ่ามีโอกาสหรือตามเนาะว่าคงจะ
อืมรอเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวในห้านาทีหนึ่งแล้วจะยาแล้ว
เอ้าห้านาทีบ่
เออ
อ้าว มันเป็นหยัง
อืมคือว่า
บ่เป็นหยังโอเคไปหยุดก่อนแป๊บนึงแม่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เบิ่งซอยกันนั่นแหล้วสงสารแน่เนาะเว้าเรื่องจริงอีหลีอันนี้บ่ได้แม่นว่าสิเก็บกุ้งเก็บซิวมาใส่เนาะ
ต่อก็ได้
ช่วยเหลือเพิ่นก็
ก็ครอบว่าเฮาเนี่ยบ่มีความสิช่วยเหลือเขา มีแต่แนวนี้แหละมีสวนไว้ให้เขาเฮ็ดสร้างกินแบบนี้ล่ะเบิดสวนอ้อยแล้วจักสิไปหากินหยังหั้นนะก็มาคิดหลายแล้วเฮาก็เอาไปมาแล้วเขากินก็สิบ่กุ้มหาหลานเด้บัดนี้
เนาะแม่
พอตัดอ้อยเบิดได้ก็บ่รู้สิไปเฮ็ดหยังเนาะ
อือ ตัดอ้อยมาก็เบิดแล้วเด้
โดย
ไปหาเฮ็ดไก่เด้บัดนี้ค่ะรถจักรก็บ่มี
ก็ลำบาก
ความผูกพันอีต้นเขาเนาะแม่เนาะ
อืมก็อีต้นเขาแหละซั่นเขาก็บ่ฝากช่องนั่นช่องนี้แหละ
แม่น
ฮักแพงเขา
อืม
บ่าวลาวก็เออเฮาสิ
เอ็นดูเขาคือลูกคือเต้าแท้แท้เนาะ
เฮาสิลงซอยเหลือให้ได้ดอกอาบันเฮาสิเที่ยวเข้ามานี่ได้บ่ได้เฮาก็สิเที่ยวเข้าอยู่นี้ซอยน้องให้มันได้อะนะส่องอันบ่าวลาวก็ได้
อ๋อ โดยโดยเนาะพี่น้องทุกคนก็เป็นแต่อีต้นเพิ่นอยู่
อืมเพิ่นก็อีต้นอีต้นเฮาก็ซอยกันยังบ่ได้ก็มีแต่ฝากช่องแบบนี้แหละเอาแต่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
แล้วแต่เพิ่นเมตตาปรานีเนาะ
เห็นเนาะเอาแต่บุญแต่กรรมแล้วคันว่าเพิ่นซอยได้ก็ซอยซอยบ่ได้ก็ผ่านไป
แม่น
เนาะทุกคน
โดย
อืมทุกคนห้องขอ
ก็เป็นแต่อีต้น ก็ฝากพี่น้องเนาะผู้ใดที่เอ่ออยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะที่เห็นคลิปตอนนี้เนาะก็ติดต่อผ่านมาได้หรือว่า
โดย โดย
อ่าเฮาก็สิติดต่อมาแล้วก็พามาหาน้องเนาะเพราะว่าเฮาก็เห็นแล้วก็ก็อีต้นอยู่ก็จักสิจะได้เฮาก็
ใครที่ว่าอยากช่วยเหลือเพิ่นเนาะ
เฮาก็เนาะอืม
พยายามแต่ซอยได้ส่ำนี้เนาะแม่บ้านเนาะแนะนำช่องมีผู้ใหญ่อย่างนั้นนี่เทื่อเพราะว่าเฮาก็มีหมู่มีคู่เทื่อเพิ่นอยากติดต่อเฮาก็มาถ่ายให้สินะ
ช่วยได้เล็กเล็กน้อยน้อย
แม่น
เพราะว่ามีอันนางล้วนเพิ่นให้เฮามาถ่ายเอานี่เด้อเพิ่นว่า
อืม
แต่อีต้นได้เพิ่นว่าบ่มีพ่อมีแม่เป็นกำพร้ากำพร้อยทุกคนนั่นแหละก็เห็นเพิ่นก็
อืม อืม
<laughs> อีต้นคือกันเซากึ่มก็อ่าบ่มีเนาะ
ก็ยังบ่มีแนวมาฝากมาฟัง
เราก็ยังบ่มีคือกันเนาะ เรายังช่อง
แม่นแม่น
พวกนี้ก็ฮักกับเขามาใหม่ไปซอยเหลือกันนี่แหละ
น้อยอยู่
โดยโดยก็ฝาก
ส่งซอยกันเนาะส่องนั่นส่องนี่บางเทื่อเพิ่นเมตตาปราณีก็เออก็สุดแล้วแต่บุญแต่กรรมเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะ
โดยโดยก็เฮาก็
อืม
บ่มีหยังเนาะเฮาก็สิซอยน้องเพิ่นเนาะแม่บ้านเนาะห้าสิบพันให้เพิ่นเอาไว้ซื้อกินเด้อ
อ่า แม่นแหละเออนั่นเด้
โอเคเนาะทุกคนเฮาก็สัมภาษณ์เพิ่นได้ได้หลายนาทีเติบเมื่อกี้นี่บ่ฮู้ว่าแบตเต็มหรือยังเนาะอ่าเซากึมก็ได้
ตอนเราให้เงินเห็นบ่แหละ
บ่บ่แม่นบ่เซากึมก็บ่มีเนาะแล้วก็ได้แต่มาซอยเพิ่นได้มอบเงินให้เพิ่นห้าสิบพันกีบเนาะซอยน้องเพิ่นเอาไว้ซื้อกินเนาะและก็ฝากเนาะติดตามช่องแล้วก็ฝากไปถึงผู้ใหญ่ใจดีที่อยากซอยเหลือน้องก็ติดต่อผ่านมาได้เนาะเฮาก็จะให้น้องมีหม้อง อ่าเนาะพี่น้องเฮาก็สัมภาษณ์น้องนามาได้โดนเติบแล้วเฮาก็จะได้ฝากและจบคลิปนี้ไปก่อนเนาะกับแม่บันแล้วขอบมกขอบใจแม่บันหลายๆที่พาเฮามาหาน้องเพิ่นเนาะแล้วก็น้องเพิ่นนำเนาะ
นั่นแหละขอฝากขอมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นแหละให้เพิ่นเมตตาปราณีสอดสงสารเขาแหน่เด้อน้องนา
โดยโดยโดยเฮาก็จะได้จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะแล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าเนาะทุกคนเฮาก็จะได้ลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาจะกล่าวคำว่าสบายดีเนาะแม่บันเนาะ
เออ
สบายดี
สบายดีทุกคน